สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ในส่วนของ ปนันชิตานะคะ เป็นรองพื้น Soft and Smooth Foundation เบอร์ 03 สำหรับ ผิวสีแทนนะคะ วันนั้นเราลองไปในส่วนของเบอร์ 02 ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือ หน้าตาเหมือนกันแต่คนละเบอร์นะคะ เราก็จะวันนี้ก็คือจะมาทารองพื้นแล้วก็แต่งหน้าแบบเบาๆนะคะ เพราะว่า จะเปรียบเทียบกับ คราวก่อนที่เคยรีวิวไป ในส่วนของการใช้ ตัวรองพื้น แต่วันนี้พี่จะใช้ให้ปริมาณน้อยลงก็คือครึ่งปั๊มก็พอนะคะ ดูว่าจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่า นะคะ นี่ค่ะ ใช้นิดเดียว แค่ครึ่งปั๊ม แล้วก็ลองดู ว่า จะ ปกปิด ริ้วรอย ที่พี่เคยบอกว่ามีฝ้ากระ จุดด่างดำ บริเวณนี้ แล้วก็ตรงใต้คางนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมใช้ฟองน้ำเกลี่ย อย่าลืมทาตรงคอด้วยนะคะ สีรองพื้นกับสีตรง ข้างหน้าหน้าเราอะค่ะ ที่ทารองพื้นลงไป จะได้สม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตรงไรผมอะค่ะ ถ้าเกลี่ยไม่ดีก็คือมันจะเป็น คราบด่างๆ แล้วก็ดูไม่เนียนไม่เรียบนะคะ เป็นไงคะ ไม่ต่างกันเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 02 หรือเบอร์ 03 ที่เป็น สำหรับ ผิวสีแทน หน้าฉ่ำวาวเหมือนกัน ปกปิดริ้วรอย ได้เหมือนกัน นะคะ ตรงนี้ พี่ว่าไม่ต่างกันเลยนะคะ ใช้ปริมาณมากหรือใช้ปริมาณน้อย ก็ทำให้ หน้า ฉ่ำวาวเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวมาลองแต่งหน้าดูนะคะ ว่า อีกแป๊บนึง เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกรอบนึงพร้อมกับการแต่งหน้า ก็เหมือนเดิม ไม่ทำอะไรมากเลย ก็คือเขียนคิ้ว กรีดไลเนอร์ สองข้างนะคะ ปัดมาสคาร่า แล้วก็ ทาบลัชออน สีเดิมก็คือสีชมพูพีชนะคะ ชมพูพีชอ่อนๆ แล้วก็ลิปสติก เหมือนเดิม ก็คือลงตัวบำรุงก่อนนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็ลงลิปกลอส ก็คือวันนี้พี่ทาสีส้ม เป็นไงคะ ดู หน้าสว่างขึ้น ต่างกันนะคะ สำหรับ 2 เบอร์ ใช้ แค่นิดเดียว สำหรับวันธรรมดา วันพักผ่อน ก็ทำให้ คุณสวยได้เหมือนกันนะคะ กับปนันชิตา หน้าตาเราดูสดใสขึ้นนะคะ ก็คือไม่ได้แบบ ก็พี่ก็ยังย้ำเหมือนเดิมมานะคะ ว่าไม่ว่าคุณจะออกจากบ้าน หรือว่า วันพักผ่อนวันหยุดก็ ไม่ควรนะ ไม่ควรจะปล่อยให้หน้าสดเกินไป อย่างน้อยก็แต่งหน้าอ่อนๆให้ดูเป็นธรรมชาติก็ถือว่า โอเคอะค่ะ นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ